สวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกับเจ๊ตาคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจ๊ตาจะวางแนวทางฮานอยค่ะ รูดสามนอยเนาะ ตอนแลงค่ะ ไปลุ้นกันเนาะ รูดสามนอยกับเจ๊ตา รอบพิเศษ รอบปกติ รอบ วี ไอ พี ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางกันจ้า ฮานอยวันนี้ ฮานอยเจ๊ตาพารวยค่ะ รูดสามนอยเนาะ รูดสามนอยวันที่ยี่สิบเนาะค่ะ อันนี้เป็นนั่นประวัติของเมื่อวานนี่เนาะ ของเจ๊ตาเข้ารอบเดียวเด้อค่ะ รอบพิเศษเนาะ เจ็ดหนึ่ง บ่แม่นเน้นแม่นเจาะ แต่ก็เข้าอยู่เนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะ ของเจ๊ตาเนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบ ประวัติพี่น้องหลุดค่ะ มีแต่วิ่งรูดเนาะ บ่ปานใดเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ ไปต่อ เอาให้เบิ่งจักหน้อยเนาะค่ะ เบิ่งจักหน่อย ฮานอยรูดสามนอยของเจ๊ตาเนาะค่ะ เจ๊ตาพารวยเนาะ ฮานอยวันนี้เนาะค่ะ รูดสามนอย วิ่งรูดของเจ๊ตาเก้ากับห้าค่ะ สองตัวสี่หาง เก้าห้าเก้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เบิ้ลก็จะเก้าเก้ากับห้าห้าค่ะ สามตัวสามหาง เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสี่ เก้าเก้าห้า ตัวเน้นจอค่ะ เก้าห้ากับห้าหนึ่ง สามตัว ตัวเจาะเก้าห้าหนึ่ง เก้าเก้าห้าค่ะ ฮานอยมีทุกมื้อเนาะค่ะพี่น้อง มีทุกวันเนาะ แต่สำหรับช่องเจ๊ตานี่รูดสามนอยค่ะ มีสามรอบเนาะ รอบพิเศษ ห้าโมงครึ่ง รอบปกติ หกโมงครึ่ง รอบ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเจ๊ตาเนาะ รูดสามนอยเนาะค่ะ สามนอย ไปต่อเป็นของใคร ไปต่อของอเพชรค่ะ รูดสามนอย นอยมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบของหมู่บ้านนี่ค่ะ ของหมู่บ้านของของเมื่อวานวันที่สิบเก้าเนาะ อันนี้ประวัติเพิ่นของอเพชรเนาะค่ะ ของอเพชรที่ผ่านมาเนาะ มาเบิ่งตัวใหม่ค่ะ เบิ่งตัวใหม่ของอเพชรมือนี้เนาะรูดสามน้อย เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ให้มาแล้วรูดสามน้อย วิ่งรูดห้ากับศูนย์ สองตัวหกหาง ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองค่ะ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเบิ้ลกับห้าห้ากับศูนย์ศูนย์ค่ะ สามตัวสามหางศูนย์ห้าหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์ ตัวเน้นตัวเจาะ ห้าศูนย์ห้าสองศูนย์แปดค่ะ เบิ้ลก็จะมีห้าห้า ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะ มือแรกนี่รูดสามน้อยไปกับอเพชรค่ะ เอาแคปหน้าจอใครจะไปต่อกับอเพชรเนาะ น้อยสามน้อยค่ะ เลขกับมีเข่ามีหลุดเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณอเพชรเนาะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะค่ะ ถ้าเลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องให้กำลังใจเจตาเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของเมื่อวานค่ะ ล็อกเทียนทะเลเนาะวันที่สิบเก้า วันที่สิบเก้าล็อกเทียนทะเลเพิ่นเข้า เพิ่นเข้ารอบปกติเนาะค่ะ แต่เข้าตัวกลับเนาะ อันเลขออกศูนย์ห้าเพิ่นผัด ห้าศูนย์ค่ะ เลขของล็อกเทียนทะเลผัดเป็นห้าศูนย์เนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะ เข้าไปหนึ่งรอบ นี่เป็นประวัติของเพิ่นให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะ ให้เบิ่งจักหน่อยของล็อกเทียนทะเลเนาะที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตัวใหม่เพิ่นมาแล้ว มาดูตัวใหม่เนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ รูดสามน้อย วิ่งรูดของล็อกเทียนทะเลมีแปดกับเก้าค่ะ สองตัวหกหางแปดเจ็ดแปดหกแปดห้า เก้าแปดเก้าเจ็ด เก้าหกเบิ้ลก็จะมีแปดแปดเก้าเก้า สามตัวสามหางแปดเก้าหกแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าเก้าค่ะ เน้นเจาะมีแปดเจ็ดเก้า เก้าแปด เก้าเจ็ด แล้วก็ แปดห้าค่ะมีสี่หางเนาะ มีสี่หางสองตัวเพิ่นสามตัวหนึ่งหางค่ะเพิ่นเน้นมาเก้าแปดเจ็ดค่ะ แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ ล็อกเทียนทะเลเนาะเมื่อวานเพิ่นก็เข้าไปรอบเดียวค่ะ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับล็อกเทียนทะเล รูดสามน้อยเนาะค่ะ รูดสามน้อยรอบ พิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี เนาะค่ะ มีสามรอบ เอาไป เบิ่งพิจารณากันเนาะค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ พิจารณากันไปนอยมือแรงเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อกับ ชอชัยชาญเนาะค่ะของชอชัยชาญก็หลุดไปเนาะค่ะ สองตัวกับมาตัวเดียวเนาะ ไม่เข้าสองตัวสามตัวเนาะค่ะชอชัยชาญเนาะหลุด ของวันที่สิบแปดเพิ่นจังเข้าเนาะค่ะ เข้าสามตัวตรงเนาะค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ พี่น้อง เมื่อวานนี้หลุด เมื่อก่อนนี่เข้าเนาะรอบที่ผ่านมาเนาะค่ะก็ให้เบิ่งอยู่รอบที่ผ่านมา เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอาตัวใหม่ของเพิ่นมาแล้วค่ะชอชัยชาญเนาะ มาแล้วค่ะมือนี้วันที่ยี่สิบรูดสามนอยของชอชัยชาญเนาะค่ะ วิ่งรูดเพิ่นมีเจ็ดกับสองค่ะ สองสองตัวหกหางเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ สองแปดสองเก้าสองศูนย์ค่ะเบิ้ลกับเจ็ดเจ็ดกับสองสองสามตัวสามหางเจ็ดสองแปดเจ็ดสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสอง ยี่สิบเมษาเนาะค่ะเป็นมือแรกนี้เนาะ ไป ลุ้นน้อยกันกับชอชัยชาญเนาะค่ะรอบพิเศษรอบปกติรอบ วี ไอ พี เนาะ ตัวนี้ตัวจอเพิ่นเจ็ดสองค่ะ สองเก้าสองศูนย์สามตัวสามหางเจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์ เอาไปพิจารณามือแรงเนาะค่ะใครจะไปต่อกับ ใครจะไปต่อกับ ชอชัยชาญเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ เลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัย กราบขอบุญขอบคุณ ช.ชัยชาญคือเก่าล่ะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เอาไปเบิ่งของใครต่อไปเนาะค่ะ ของเจ๊ปากแดงค่ะ ของเจ๊ปากแดงก็หลุดไปคือกันค่ะ วันที่สิบเก้าก็หลุดไปเนาะ เลขเพิ่นก็บ่เข้า เจ๊ปากแดงเนาะ นี่ประวัติเพิ่นเนาะค่ะ ก็มีเข้าอยู่ค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อยากให้เข้าอยู่นั่นแหล้ว บ่เข้าเนาะพี่น้อง เอาโตใหม่เพิ่นให้มาแล้วค่ะ พิจารณาโตใหม่กันสำหรับมื้อนี้วันที่ยี่สิบเนาะ ยี่สิบ เมษาเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางเนาะ แล้วก็ขาดบ่ได้คือ เอฟ ซี ค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะ พี่น้องป้องปายทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เข้ามาให้กำลังแรงใจ มารับชมรับฟังเนาะ แล้วก็มากดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เจ๊ปากแดงค่ะ รูดสามนอย รูดสามร้อย สามนอยมื้อนี้ วิ่งรูดสี่กับสามค่ะ สองตัวสามหาง เอาสามหางว่าซั่น หกหางค่ะ หกหางคักๆ ยังว่าสามอยู่เนาะ โอ้ย เจ๊ตาเจ้า กราบขออภัยหลายๆ สองตัวหกหางค่ะ สี่สาม สี่สอง สี่ศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ค่ะ เบิ้ลก็จะสี่สี่กับสามสาม สามตัวสามหาง สี่สามแปด สามสี่สอง สี่สี่สามค่ะ ไปต่อฮานอยมื้อแลงกับเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ไผจะไปต่อกับเจ๊ปากแดงเนาะ ไปต่อกันมื้อแลงเนาะค่ะ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ พี่น้องที่เข้ามา เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ แล้วก็อันขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ รูดสามนอยกับเจ๊ปากแดง แล้วก็กับหลายๆเซียนเนาะ พิจารณากัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ขอพี่น้องโชคดีค่ะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ